สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้ยายแหววกลนฝุ่นอยู่คอก ไปใส่นาหม่องดันใหม่ เริ่มกลนฝุ่นลงไฮ่ลงนาแล้วค่ะ พ่อใหญ่เทียบกับลูกชายกำลังกลนฝุ่น ยายแหววเฮ็ดนาก็สิใส่ปุ๋ยคอก รองพื้น ไถกลบหว่านข้าวแล้ว ถ้ามีปุ๋ยคอกแล้วบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหรอกค่ะพี่น้อง ยายแหววก็สิเอาปุ๋ยคอกอย่างเดียว ค่ะ ก็มาฮอดไฮ่นาแล้ว แก่ฝุ่นออกมา ชายก็เป็นผู้โกยลง พ่อก็เป็นผู้เดินรถไถนา ก็สิสะยาย เป็นช่วงเป็นช่วงจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่านา ดันนาใหม่ปีนี้ ปรับปรุงนา แต่งคันแทนาใหม่ หน้าดินมันก็ไถออกแล้ว มันก็สิยังตั้งแต่ดินข้างล่าง มันบ่มีสารอาหาร บ่มีธาตุอาหาร เฮาก็ต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่ เพื่อดินเฮาให้มีธาตุอาหาร เวลา เพราะว่าดินเฮาบ่มีคุณภาพแล้ว เพราะว่าเฮาดันออก ดันหน้าดินออก เฮาก็ต้องเอาปุ๋ยคอกมารองพื้นซะก่อนค่ะพี่น้อง ปรับปรุงแก้ไขดินในนาเฮาให้มันมีคุณภาพ ค่ะ ก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ก็ได้สามเที่ยวสามรอบ คาดว่ามื้อเที่ยวนี้ก็สิเป็นเที่ยวสุดท้ายของมื้อนี้ เพราะว่ามันค่ำแล้ว 4 โมงกว่าแล้วก็สิพอดี ไปขวดลง กลับมาก็สิพอดีเลิกงาน มื้อนี้ได้สามรอบสามเที่ยว เที่ยวละเต็มรถแต๊กๆ รถเดินตามนี่แหละค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปลุ้นอยู่ไฮ่นาอยู่ทุ่งนาอีกค่ะ ค่ะ ก็ฮอดทุ่งนาพอดี รถที่สามของมื้อนี้ ค่ำพอดี โกยฝุ่นลง ก็สิค่ำพอดีค่ะพี่น้อง มื้ออื่นพุ้นละจั่งสิแก่ใหม่ โอเคเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ มื้อนี้ยายแหว๋วกะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่อีกคือเก่ากับยายแหว๋วค่ะ สวัสดีค่ะ